ได้มาเล่นหนังอะคะ
คือ
เออ
ช่วงขึ้นมหาลัยค่ะ
พอ อะไร
จุดเริ่มต้นคือแมวมองหรือเราไปสมัครหรือเรา
สมัครเอง
สมัครเองค่ะ
ฮะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมคะที่ ABAC ก็จะมีวันเรียนแค่ 2-3 วันต่ออาทิตย์ แล้วก็หนูก็ว่าง แล้วช่วงนั้นหนูก็เลยแบบว่าเอ๊ะอยากหารายได้พิเศษ เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยไป cast สิไป casting สิ แล้วหนูก็ casting คืออะไร มันคือทำอะไรหรอ เพื่อนก็บอกว่าก็เนี่ยไปเหมือนกับว่า test หน้ากล้องไปเล่นให้เขาดู แล้วก็เขาก็จะให้เงินเราไปเหมือนถ่ายโฆษณาหรืออะไรแบบนี้หนูบอกจริงหรอแล้วได้เท่าไหร่ เขาก็บอกหนูว่า ได้15,000หนูแบบโอ้เยอะมาก 15,000เลยเหรอ
โอ้เยอะมาก
หนูก็เลยแบบว่าพอเห็นตัวเลขหนูก็ไป <laughs> หนูไป
อืม
แล้วก็เขาก็แบบพาหนูไปอะไรเงี้ยหนูก็ไปเขาให้ทำอะไรหนูก็ทำและหนูก็ดันเป็นคนที่ทำแล้วมันเยอะกว่าชาวบ้าน เหมือนแบบว่าเขาให้เล่นแค่นี้แต่หนูเล่นใหญ่กว่า <laughs>
อ่า
เดิมเหมือนให้ร้อยเล่นล้านอะไรประมาณนั้น แล้ว พอมีโฆษณาตัวหนึ่งที่หนูได้รับเลือกหนูเป็น extra ค่ะ เริ่มจากการเป็น extra ก่อน และ หนูก็เล่นใหญ่กว่า
ตัวเมน
ตัว main นะคะแล้วทีนี้ผู้กำกับก็เลยบอกว่า เอาคนนี้มาสลับกับคนนี้แทน
<laughs> สลับบทเลย
สลับกันเพราะว่าคนนี้เอาเล่นแบบนี้เอาเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยได้มาเป็น
อืม
main แทน
อื
<laughs> ก็เลยเริ่มโฆษณาจากอย่างนั้นมาเรื่อยๆใช่ค่ะ
ม อืมแล้วในที่สุดก็ได้เล่นหนัง
ใช่ค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้เล่นหนัง
ใช่ไหม
เพราะว่าพี่เมธผู้กำกับเนี่ยก็มาดู โฆษณาที่หนูได้ถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยให้หนูมา
อืม
cast แล้วหนูก็แบบ หนูคงไม่ได้หรอกหนัง หนูทำไม่ได้หนูแบบไม่สวยหนูไม่มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายก็แบบพี่เขาก็เลยบอกว่าลองเถอะเพราะว่ามัน cast ที่เดียวกัน ยังไงก็ลองดูแล้วกัน ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหนูก็อ่ะก็ได้อะไรเงี้ย
เรื่องแรกคือ
ATM เออรักเออเลอร์ค่ะ
นี่
นี่โอเค
ค่ะ ก็ไป cast
รายได้เรื่องนี้คือ152ล้านนะคะ
ว้าว
152ล้าน
ใช
ที่ว่าจะไม่ไปเนี่ย
่
ไม่ไปค่ะ หนูเป็นคนสุดท้าย วันสุดท้ายของการ casting วันนั้น
เรื่องแรกก็ดังเลย
ดังเลย152ล้านใช่ไหมครับเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ชีวิตที่จากสูงไปต่ำขึ้นลงขึ้นลงแบบ roller coaster เลยเนี่ยรถไฟเหาะเนี่ยนะ
ค่ะตีลังกาด้วยค่ะ
ตีเหาะแล้วก็ตีลังกาด้วยแล้ว
เดี๋ยว
ค่ะ
ก็เป็นนางเอกไปอีกกี่เรื่องนะ I Fine Thank You Love You เนี่ยอีก
อันนั้น300กว่าล้านค่ะ
330ล้านค่ะ
330 ล้านแล้วก็หลังจากนั้นก็เล่นละครกันอีกเยอะแยะโฆษณาพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์
ค่ะพรีเซนเตอร์ค่ะ
โฆษณานะฮะ
และในระหว่างที่พี่ไอทำเริ่มเข้าวงการละที่บ้านเริ่มทำธุรกิจอีกครั้งไหมคะแม่
ทำไม่ได้ค่ะเพราะยังติดเรื่องนั้นอยู่ยังติดธุรกรรมทำธุรกรรมอะไรไม่ได้แต่ว่า
ยังติดอยู่ แปลว่ารายได้หลักๆมาจากไอซ์
จะมาจากไอซ์ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ไอซ์เป็นผู้ที่เลี้ยงดูครอบครัวละ
โอ
ใช่ค่ะ
้
ใช่ค่ะ